เรื่องระหว่างชาวบ้านกับตำรวจ
อืม ครับ
ที่รัตนภูมิ
ครับทางหลวง
จังหวัดสงขลาตำรวจทางหลวง
ครับ
ที่เขาร้องเพลงกันนะครับอาจารย์กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยเนี่ย
อืม เลย
<laughs> เขาร้องเพลงกันนะครับเอาว่าเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันก่อนดีกว่านะต้นเรื่องที่บอกว่ายางระเบิดเนี่ยสรุปแล้วเนี่ยรถกระบะที่ขนพริกเนี่ยนะครับยางมันระเบิดเองหรือว่ามีคนไปทำอะไร
ครับ ครับดีครับ อืม
นั่นไงอ่ะ
บางอย่างให้มันระเบิดอันนี้เราก็
อืม
น่ะ
ไม่รู้นะครับเดี๋ยวไปดูคลิปกันก่อนนะฮะคุณผู้ชมครับเชิญครับ
ดูดิ อ้าว อ้าว โอ้นั่นไงอ่ะ น่ะ ดูดิ อ้าว
สาดูไปแชทสดไม่มี แชทสด
นี่ครับ
โรงพยาบาลอะไรครับน่ะอะไรอ่ะ อะไรอ่ะอะไรอ่ะ อะไรอ่ะอะไรในเสื้ออะไรในเสื้อพี่ ไม่ต้องพี่ผมเห็นอะไรในเสื้อน่ะปืนน่ะ นั่นน่ะ ปืนอยู่ในเสื้อน่ะ พี่ ท่าน นี่ครับสภ.รัตภูมิครับตำรวจทางหลวงครับพัทลุง เดี๋ยวคุณเกรียงไกรช่วยตรวจสอบด้วยนะครับว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจคนหนึ่ง แกล้งเจาะยางรถครับ แกล้งเจาะยางรถครับแล้วทำแกล้งบาดเจ็บครับขับรถหนีไปแล้วครับโดนกรีดยางรถด้วยครับ เนี่ยครับโดนกรีดยางรถด้วย พริกลำนี้ครับตายหนึ่งครับ300,000 กว่าครับ เดี๋ยวกินทั้งโรงพักครับผมแจก ไม่ต้องกลัวครับ เนี่ยครับส
นี่แหละฮะคุณผู้ชมครับก็เป็นคลิปที่ผมเชื่อว่าหลายท่านคงได้ดูกันแล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่2
อืม
ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ เราจะตั้งหลักยังไงดีคือถ้ามองเอาแบบมองเป็นรูปของคดีก่อน
ครับ
ถ้าต้องมีคนรับผิดชอบเรื่องนี้เนี่ย
ครับ
โอกาสจะไปทางไหนได้บ้างครับอาจารย์
เออคือเราวิจารณ์คลิปเนี่ยบางทีมันก็ไม่หมด
ครับ
ก็มองกลางๆอ่ะ
อ่า
นะแต่ผมตั้งข้อสังเกตอะไรอย่าง
เออ
หนึ่งเนี่ยเจ้าที่ตำรวจเนี่ยพูดจาไม่สุภาพ อันเนี้ยคือแย่มากเลย
อืม ครับ
ตำหนิเลยผิดวินัยเลย
อืม
พูดจาไม่สุภาพท้าทายนับหนึ่งสองอะไรเงี้ย
<laughs> อ่า
คือเหมือนมันยั่วให้ประชาชนเนี่ยเกิดอารมณ์
ครับ
นะครับควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้นี่ข้อแรกเลย
อันนี้เต็มเต็มอยู่แล้ว
ผิด เต็มเลยแล้วควรจะเด้งย้ายไปทำหน้าที่อื่นเช่นไปดูคุมโกดังเป็นรปภ.อะไรพวกนี้ไม่ควรมาเกี่ยวกับประชาชนไง
อืม
คืองานบริการเนี่ยคุณต้องหนักแน่น
หนักแน่น
หนักแน่นเขาจะถ่ายก็ปล่อยเขาไปก็คุณไม่ทำผิดคุณจะกลัวอะไรล่ะ
อืม
นะครับแล้วไม่ควรไปท้าทาย
อืม
นะครับนี่คือข้อแรก
อืม
ข้อที่สองเนี่ยไอ้เวลาอันเนี้ยมันไม่ได้ตั้งด่าน นะฮะเอารถไปขวางไม่ได้ตั้งด่านเพราะฉะนั้นการคุณจะเรียกรถใครจอดเนี่ยมันต้องมีเหตุอันควรสงสัย เขาไปทำอะไรผิดนะถ้าไม่มีไปเรียกได้ไง
อันนี้ไม่ได้ตั้งด่านนะ
ไม่ใช่กันเนี่ย
อันนี้โบก
ก็นี่ก็อยู่ดีไปโบกเขาทำไมนะ เขาทำอะไรผิดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณเห็นมาแต่ไกลเขามีพิรุธก็ทำอะไรผิดปุ๊บเนี่ยพอเรียกจอดปุ๊บเนี่ยคุณก็ต้องเพ่งเล็งไปที่นั่นไงเช่นทะเบียนขาดมองแต่ไกลเลยนะ ป้ายวงกลมขับเร็ววิ่งขวาอย่างเงี้ยมันจบเลยไง พอดี FC ผมเนี่ยเป็นตำรวจทางหลวงเยอะ
อ๋อ
เยอะมากอย่างผม
แล้วยังไงครับ
ฮะ
<laughs> แล้วยังไงครับ
ไม่ใช่ผมไม่ได้เข้าข้างนะอย่างผมไปจันเนี่ยนะสาวงสาวัตมาเนี่ยพอรู้อาจารย์บรรยายนี่กระชงกระเช้าเลยนะอันนี้เรื่องจริงเลยนะมีในเฟซยังมีเลย
ครับอ๋อคือต้องเห็นมาแต่ไกลแล้ว
ว่ามันมีพิรุธอะไรเช่น
ตรงไหนจะเอาตรงไหนก็เอาตรงนั้นเลย
เอาแน่นอนนี่ครับนี่เขาเรียกว่าตำรวจไม่ใช่โจรนะ
ไม่แต่พอมาจอดปุ๊บตำรวจเดินวน
เอาวนนี่มันก็คนก็จะมองว่าเป็นโจรแต่ไม่ใช่เคสนี้นะผมหมายว่าทั่วไปเดินรอบโดนอะไรเงี้ยไม่ใช่แล้ว
จับผิด
ก็คือเรียกมาแล้วตบทรัพย์ถ้าคุณวนนะ เพราะอะไรเพราะถ้าเกิดคุณจะเรียกใครจอดมันต้องเริ่มตั้งแต่มีเหตุในการเรียก เนี่ยพอดี FC เป็นตำรวจทางหลวงเยอะสารวัตรผมก็ถามแล้ว
แล้วตำรวจอ้างได้ไหมบอกว่าที่ผ่านมามีการลักลอบขนยาเสพติดโดยซุกมากับพวกเนี่ยสินค้าทางการเกษตรเนี่ย
เอามาสิรายงานการสืบสวนต้องมีไง
ต้องให้ดูด้วย
แน่นอนต้องมีนี่อยู่ดีๆมาบอกเอ้ย
จะมาพูดแบบนี้ลอยๆ
สงสัยคุณค้ายาเลยบ้าเดี๋ยวมาสงสัยได้ไงผมเนี่ยผมขับรถมาไม่เห็นมีใครมาสงสัยผมเลย
มีคุณคนเดียวเนี่ยตำรวจคนเดียวสงสัย
ผมไม่ ใคร
หมายถึงว่าก็จะมีตำรวจคนเดียวสงสัยคนอื่นก็ไม่สงสัยเลย
ก็นี่ไง นะครับเพราะนั้นเนี่ยก็เช่นวิ่งขวาขับเร็วน้ำหนักเกินอะไรเห็นดูมันโยเยมาเลยแขว่งทรายอะไรนะทะเบียนขาดอย่างเงี้ยก็มาถึงปุ๊บอ้าวเฮ้ยคุณวิ่งขวา
ครับ
อ่ะคุณขับเร็วอ่ะทะเบียนขาดจบ ไม่ใช่มาวน
จอดปุ๊บต้องบอกเลย
ต้องบอกได้เลยก็คุณสงสัยอะไรเขานะ
ไม่ใช่เดินวนไปวนมา
ไม่ใช่แบบนี้ก็แบบนี้คือตบทรัพย์แต่ผมไม่ได้ว่าเคสนี้
อันนี้คือเรื่องที่สอง
สอง อันที่สามปุ๊บเนี่ย จับมาเดินวนไม่พอคุณไปมองอะไรลูกล้อ นะไปดูแหนบนั่นไง มันไม่มีใครก็ทำคุณตำรวจทางหลวง
ครับ
มันดูแปลกไงไปมุดดูหนงดูแหนบเนี่ยมันแปลกมีพิรุธ
ครับ
ครับ
แล้วจังหวะที่ไปดูเนี่ยตอนมาระเบิดเนี่ย เจ้าของรถเขาก็ไม่อยู่
ครับ
ตำรวจไปดูเองอันนี้ได้ไหมครับอาจารย์
ไม่มีใครก็ทำหรอกนะการปฏิบัติหน้าที่แบบนี้ทำให้สังคมตั้งสงสัยว่าจะไปยัดข้อหาเขาไหมนะ
ยังไงฮะต้อง เวลาจะตรวจอะไรต้องให้เจ้าของรถเขายืนดูด้วยถูกไหม
ก็เขาอยู่ไงก็ไปตรวจต่อหน้าเขาสินะเดี๋ยวก็เหมือนกับยาบ้าเม็ดเดียวอะนะครับ
ก็เถียงกันทั้งบ้านทั้งเมืองไม่จบแบบนี้
ก็เถียงกันไม่จบแล้วจนต้องเอารถมาปิดถนนอะไรทำนองนั้น
ครับ
ครับคือถ้าเขาไม่อยู่แล้วคุณจะไปดูล้อดูอะไรเขาทำไมชอบจะไปดมเหมือนพวกดมกางเกงในหรือไงล่ะ
อ่า
จะเป็นลูกล้อมันจะมีความผิดฐานอะไรอะยางสึกหรือไง
อ่า เออ เออไปดู
มันไม่มีหรอกข้อหาอะไรตรงนั้นอ่ะ
ไปก้ม บอกว่าไปก้ม หายาเสพติดไงเพื่อซ่อนเอาไว้ไงอาจารย์
เหรอคุณได้รับรายงานมาจากใครล่ะมีไหมรายงานไม่มี
อ๋อเวลาตำรวจบอกว่าเฮ้ยสงสัยเห็นรถนี่มียามาเยอะจากรายงานเนี่ยต้องขอดูรายงานเลย
มันต้องมีสิครับไม่มีแล้วคุณจะไปสงสัยอะไรก็ทั่วล่ะอย่ามาสงสัยผมเนี่ยโดนเลย
ไม่งั้นก็สงสัยใครก็ได้
ไม่ได้ต่อที่ผ่านมาศาลฎีกาเคยตัดสินนะมีวัยรุ่นคนนั่งอยู่ป้ายรถเมล์อยู่ดีๆก็ไปค้นตัวไปพาเขาไปโรงพัก
ครับ
ค้นแล้วไม่มีของก็พาโรงพักสุดท้ายศาลตัดสินบอก157 ก็เขานั่งอยู่แล้วคุณไปสงสัยอะไรเขานะ
อ๋อ ครับ อืม
ไม่มีเหตุแล้วไปควบคุมตัวเข้าไปโดนทั้งความผิดต่อเสรีภาพหน่วงเหนี่ยวกักขัง157จำคุกกับตำรวจอ่ะ
ครับ
ไม่ได้
สรุปสุดท้ายเคสนี้เอาให้จบทีละประเด็นนะก็ไม่เจอยา
ครับ ไม่เจอ
ไม่เจอยาเลย
อะไรเลย
ไม่เจออะไรเลย
ครับ
แล้
เจอแต่รอยเลย
วสุดท้ายยางระเบิด
ครับ
ไอ้ตรงนี้แหละพอยางระเบิดแล้วก็มีคนเอายางรถเนี่ยมาดู
ครับ
พบว่ามันมีแผลฉีก
เหมือนรอยกรีด
มันเหมือนรอยกรีด
ของมีคม
ตำรวจบอกว่ามันเป็นอุบัติเหตุ มันระเบิดเองอะจอดอยู่เฉยๆเนี่ย
ก็ไปถามมิชลินเขาสิเห็นไหมได้ข่าวมิชลินใช่ไหมก็ถามมิชลินเนี่ยรถของคุณเนี่ยวิ่งมาแล้วก็ระเบิดแล้วเป็นแผลยาวมีไหม
ครับ
ผมว่าไม่มี
อืม
ไอ้ตรงแบบรอยกรีดเนี่ยของมีคมเนี่ยนะแล้วก็ตำรวจก็ปรากฏว่าตรงกลางอกใช่ไหม
ใช่มีมีดคัตเตอร์พกอยู่
มีดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นไปได้ที่เขาจะสงสัย
อ๋อ
ครับเป็นไปได้ที่ตำรวจเนี่ยจะถูกดำเนินคดีข้อหาทำให้เสียทรัพย์
ครับ ครับ
แล้วก็อาจจะโดน157ด้วย อาจจะถูกออกให้ออกจากราชการได้เป็นไปได้
ครับ แต่เรื่องประเด็นเนี่ยก็คือสมมุติเฉยๆนะสมมุติว่าคือถ้ามีการกรีดขึ้นจริงเนี่ย
อืม อืม ครับ
มีคนวิเคราะห์ว่าคงไม่ใช่กรีดเพื่อต้องให้ระเบิดตรงนั้นเพราะจริงๆมันเสี่ยงนะฮะ
เออ กะให้ไประเบิดข้างหน้า
ให้มันฉีกเป็นแผลไว้ก่อน
ครับแล้ววิ่งไปได้ตกถนนตายไปซะ
แล้ว อันนี้มันคือ
อันนี้คือ พยายามฆ่าหรือฆ่าคนตายโดยเจตนาเลยเล็งเห็นผล ถ้าเป็นอย่างนั้นนะ
ครับ
เออ
แต่พอดีว่ายังไม่ได้เกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นไงฮะอาจารย์
ครับ
เขาบอกว่าอย่างนี้จะเข้าพยายามฆ่าไหม
อย่างนี้ยัง
เพราะมันยังไม่เกิดขึ้นถูกไหม
เป็นไปไม่ได้อย่างแน่แท้เพราะกระทำต่อทรัพย์ไม่ได้กระทำต่อคน พยายามฆ่าต้องกระทำต่อคนยิงไปที่คุณอันนี้เขาทำต่อทรัพย์
เอาทำต่อทรัพย์แต่วางแผนเพื่อให้มันเกิดเหตุการณ์
มันยังไม่ใกล้ชิดอะไรขนาดนั้นเขายังไม่ได้ขับเคลื่อนอะไรยังไม่ถึงขนาดนั้นเลอะเทอะตีความแบบนี้
อ๋อมันไกลไป
ไอ้พวกนั้นคือพวกเกียรติตำรวจแบบชนิดที่ว่าโอ้โห ในกระดูกอะเกินไปเลอะเทอะ
พยายามฆ่านี่เกินไป
มันยังไม่ถึงขั้นนั้นแค่กรีดยางก็ยังไม่นั่งรถไม่อะไรต่างๆแน่โดนเลยแน่นอน
แต่ทำให้เสียทรัพย์ได้ 157 ได้
ครับครับ
แค่ทำให้เสียทรัพย์กับ157นี่ก็ไล่ออกแล้วมั้งครับ
ก็ติดคุกแล้วติดคุก
ไล่ออกติดคุกอยู่แล้ว
157 10 ปี
โอ้
ทำให้เสียทรัพย์3นะครับแล้วก็ไล่ออกจากราชการ
แต่เห็นล่าสุดบอกว่าเด้งไปแล้วเนี่ย
นะก็เด้งไปก็ไปพักผ่อนนะเดี๋ยวก็กลับมากรีดใหม่ นะครับ
อย่าไปพูดอย่างนั้น
ไม่แต่ผมไม่ได้บอกว่าใครนะ
อ๋อ ครับ
ไม่ได้บอกเลยไม่ใช่พูดคิดว่าเป็นคุณตลอดแสดงว่าคุณทำบ่อยดิ
อ่า
อย่าเป็นวัวสันหลังหวะ
เออ เออ นะครับเออเออเออเห็นตำรวจเขาซื้อเขาใจดีมากนะเหตุการณ์เนี้ยเขาเปลี่ยนเอายางอะไรมาเปลี่ยนให้แล้วก็ซื้อยางใหม่ให้อีกสองเส้น
ครับ ถ้าช้าก็เป็นไงหลายก็ดี ครับซื้อรถให้คันเนี่ย เอ้าถามว่าคุณไม่ได้ทำอะไรเขาคุณจะไปซื้อเขาไหมล่ะ
อาจารย์อันนี้เอาไปเป็นข้อต่อสู้ในศาลได้ไหมบอกว่า
ไม่คุณลองคิดดิผมเคยทำคดีข่มขืนน่ะไปเจรจาที่โรงพักแล้วใช้เขาไป300,000ค่าเสียหายพอไปขึ้นศาลไปจ้างทนายคนก็ยุยงส่งเสริมไม่สู้คดี
บอกว่าไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำศาลบอกแล้วคุณจ่ายมาตั้ง300,000นะ
เออ
ก็เรียบร้อยก็มัดคุณไง
อ๋อตอนขึ้นศาลเอาคดีนี้เป็นตัวอย่างก็ได้
ครับ
ว่าการจ่ายการให้อะไรผู้เสียหายไปเนี่ย
ก็คุณไม่ได้ทำคุณไปจ่ายเขาทำไมล่ะ
ก็เหมือนกับตำรวจเคสนี้ครับอาจารย์
ก็นี่คุณไปซื้อยางให้เขาทำไมล่ะ แล้วยางใหม่อย่างดีเลยแล้วคุณจะไปขอโทษเขาทำไมถ้าคุณไม่ได้ทำอ่ะ
ก็เป็นอุบัติเหตุนะอาจารย์
อุบัติเหตุก็ไม่เกี่ยวคุณไม่ต้องรับผิดชอบเนี่ยคุณก็ไปบัตรหน้าที่เงินเดือนคุณก็นิดเดียวคุณเป็นแค่นายดาบจ่ายเอง
ไปซื้อทำไมอ่ะ
ก็แสดงว่าอะไรก็มันก็ทำให้เห็นว่าคุณน่าจะทำหรือเปล่า นะครับ
เห็นคลิปนี้เนี่ย
ครับ
มันมีตำรวจที่มุดอยู่ใต้ท้องรถเนี่ยวิ่งออกไปบอกไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลเนี่ยต้องไปดูแผลเขาไหมหรือว่าเขาเจ็บขนาดไหน
ฮะ พวกนี้มันคือคนบางคนนี่ผมไม่ได้พูดถึงเขานะ
ครับ
บางสิ่งบางอย่างเนี่ยกรรมเวรมันทันตามทัน คือรับเวรรับกรรมไปแต่ผมไม่ได้ว่าคนนี้นะแต่ผมว่าตำรวจคนนี้ชาติที่แล้วเนี่ยอาจจะทำกรรมไว้
เร็วมากนะสมัยแต่สมัย
ชาติที่แล้วอ่ะ
ก็เลยเจ็บอย่างนี้
เป็นกรรมของชาติปางก่อนชาตินี้ทำบุญเยอะๆบอกตำรวจคนนี้
อืม
อย่าไปมุดเยอะเวลาแจ้งข้อหาไม่ต้องเอาถึงขนาดดมยางอ่ะ นี่ต่อไปเดี๋ยวก็ต้องไปดมกางเกงในคนขับอ่ะ
<laughs>
คือมันเกินไป
โหดมันฮาจริง
คือคุณไม่ต้องไปดมยางดมอะไรต่อไปเดี๋ยวคุณก็ไปดมเป้าคนขับรถเนี่ย
ๆอืม
คุณอะไรขนาดนั้นจะสูดดมอะไรเยอะขนาดนั้น
ครับ ผมถามอาจารย์หน่อยสิครับว่า
ครับ
คือตำรวจบอกว่า ยางรถยนต์เนี่ย
ครับ
จอดอยู่เฉยๆมันก็ระเบิด
เหรอ
ทีนี้คนขับก็บอกว่ายางเนี่ยใช้มาประมาณปีหนึ่งซึ่งไม่นาน
ครับ
ใช้มาประมาณปีหนึ่งนะครับแล้วยางเนี่ยเป็นยางระดับโลกนะยี่ห้อระดับโลกมิชลิน
มิชลิน
ถูกไหมฮะ
ผมว่ามิชลินน่าจะฟ้องตำรวจพวกนี้นะ
เสียหายนะมิชลินเนี่ย
เนี่ยไปใส่ร้ายอะไรเขาเนี่ยนะ
บอกว่าโอ้โหใครใช้มิชลินเนี่ยจอดรถอยู่เฉยๆยางมิชลิน
ยางระเบิดเลย
ยางระเบิดเลยอย่างเงี้ยตายสิครับแบบนั้นเนี่ย
โอ้โห ผมว่าต้องรีบออกมานะทีมงานนะ ฟ้องเรียกค่าเสียหายสัก10 ล้าน
ครับนี่เขาโฆษณากันเป็นบ้าเป็นหลังว่าโอ้โหยางมีคุณภาพนู่นนี่นั่น
แล้วใครกล้าจะใช้จอดระเบิด นี่ผมก็ใช้อ่ยู่นะเนี่ย
นี ตำรวจไปกล่าวหามิชลินเขาอีก
ก็นั่นน่ะสิผมว่าออกมาแจ้งจับเลยดีกว่าหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา
ถ้าสมมติเฉยๆนะถ้าสมมติมิชลินเนี่ย
ครับ
เขาเอาเรื่องเนี่ยได้ไหม
ได้ไปใส่ร้ายก็ได้ยังไงเลย เสียหายหมดเลยอ่ะ
ครับ
ครับแล้วดูรอยดิยาวเลยยางแตกมันเป็นอย่างนี้ที่ไหนมันก็จะล่อนออกมาเห็นนะ
ใช่ครับ
ครับ
โอ้โห นะ
ทำผิดก็ยอมรับซะเถอะนะ
ครับ
ลาออกไปคืออย่างนี้ถ้าทำผิดลาออกไปเนี่ยนะอย่างน้อยๆก็เป็นรปภก็ได้
ครับ
นะรปภได้ตรงนี้รปภศาลต้องขาดนะเขาอยากได้คนเป็นตำรวจทหาร
ทำไมฮะ
ก็อยากจะได้คนที่มีประสบการณ์ในการเป็นตำรวจทหารเป็นรปภได้คืออย่างนี้คือตำรวจเนี่ยที่ตามข่าวเนี่ยถ้าเราทำผิดเราก็รับสารภาพลาออกจากราชการแล้วเราก็เป็นรปภ ดีกว่า
นะฮะก็จะยอมนะฮะ
เออ ด
อาจารย์รับสารภาพมันก็คุกด้วยนะ
ี ฮะหรือไม่ก็ต้องฆ่าตัวตายแบบคุณทวี ถ้าพิพากษาว่าผมผิดผมฆ่าตัวตายเลย เอาแล้วแต่จะเอาแบบไหน
เออ เออใช้มุกแบบ
เอามุกแบบ ทวีเลย
คุณทวีเลย
ถ้าตัดสินว่าผมผิดเป็นไง
ผมฆ่าตัวตายเลย
เพราะว่าผมมีศักดิ์ศรีมากเลย
เออ
อยู่ในคุกไม่ได้ต้องอยู่ข้างนอก
อ่า อ่า พูดถึงขั้นตอนการพิสูจน์เนี่ยต้องเอายางไปตรวจไหมอาจารย์
ครับ อ๋อแน่นอนที่ตอนนี้อยู่ไหมล่ะยางอยู่ไหมล่ะ
ว่าแผลนั้นเกิดมาจาก เออ
นั่นน่ะสิ
คืออาจจะลืมนะฮะวันนั้นตำรวจเปลี่ยนให้เนี่ย
ไม่แน่ อาจจะแบบทิ้งๆไว้ไม่ระวังหายไปแล้วหลักฐานน่ะ
ถ้ายางหายเนี่ย
ครับ
คดีจะไปต่อได้ไหม
ก็ มันก็ลำบากจะพิสูจน์อะไรอ่ะ นะครับ
พิสูจน์จากรูปไหมอาจารย์มีรูปเหลืออยู่
มันไม่ได้พิสูจน์อะไรไม่ได้รูปไม่ได้บอกเนี่ยมันเกิดอะไรยังไงพิสูจน์อะไรไม่ได้
อ๋อวัน
แต่ถ้าเกิดเอารอยกรีดปุ๊บเนี่ยเขาสามารถพิสูจน์ได้มันเกิดจากอะไรยังไง
มันพิสูจน์ได้อยู่แล้วถูกไหมฮะเรื่องนี้ไม่ยากเกินได้ผู้เชี่ยวชาญ
ได้ แล้วพิสูจน์ปุ๊บมันก็ต้องรู้เลยคัตเตอร์ แล้วคัตเตอร์ก็มีที่ไหนก็ที่อกอ่ะ ตรงกลางอ่ะ
เออ แต่ตอนนี้พูดง่ายๆยางที่ระเบิดเนี่ยอยู่หรือเปล่า
ผมว่าไม่น่าอยู่แล้วล่ะ แล้วอย่างกล้องวงจรปิดถ้าแถวนั้นผมว่าไม่ค่อยดีแล้วปลั๊กหลวม ผมว่านะกล้องไม่ค่อยดีเท่าที่ผมทราบนะ
เออ ครับ
คือผมทำคดีพวกโรงพักมาเนี่ยในโรงพักในกรุงเทพเนี่ยผู้ต้องหาโดนซ้อมเนี่ยคดียังอยู่ที่ ศาลอาญาทุจริตนะกล้องเสียหมดทั้งโรงพักเลยอ่ะ
อ่า จริงเหรอครับ
จริงแต่พอวันรุ่งขึ้นนะชัดแจ๋วเลยอ่ะ คือผมว่าแถวๆนั้นน่าจะเสียหมดอะกล้องอ่ะ
เออปลั๊กหลวมบ้างกล้องเสียบ้าง
หลวมปลั๊กหลวมไฟช็อตไฟดูดอะไรต่าง
เอออันนี้น่าสนใจฮะว่ายางนั้นที่ระเบิดเนี่ยอยู่หรือเปล่าเพราะตำรวจให้ไปสองเส้นไง
ครับ ไม่น่าอยู่หรอก ครับ
ให้ไปของใหม่เลยนะ
เพราะฉะนั้นของเก่าก็ทิ้งไปแล้ว ไม่น่าเหลือหรอกผมดูแล้ว
อืม ถ้าไปตามหาตอนนี้จะเจออยู่ไหมฮะถ้ามุดลืมไว้ที่ป้อมอ่ะ
ยาก ไม่ได้หรอกไม่มีหรอกห้ามเข้า นะห้ามเข้า
อ่าอ่าอ่า
ครับ
สรุปคดีนี้จะ
ฮะ
คือผู้เสียหายเนี่ยก็คือคนขับรถกระบะเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะเดินหน้าให้ถึงที่สุดเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง
ครับ ก็เดินหน้าก็ตรวจสอบไปทำอะไรได้ ก็หลักฐานก็ไม่มีแล้วหมดแล้ว
อืม
ใบส่งใบสั่งก็กระจายหายหมดแล้ว
โอ้โหเละเลยนะ
นะเนี่ยมันเป็นกรรมเก่านะ
ครับ
เนี่ยผมว่าน่าจะทำบุญทำกุศลมั่งตำรวจพวกเนี้ย
ครับครับ
ทำบุญมั่งอะไรต่าง
ผบ.ตร.ต้องลงมาดูไหมฮะเรื่องนี้
ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวยาว
เดี๋ยวยาว อ่าอ่าอ่า อ่ะก็ชัดเจนไปนะฮะเรื่องของ
ครับ
ตำรวจนะทางหลวงเพราะนั้นเนี่ยก็ให้ผู้เสียหายเนี่ยนะครับถ้าดูรายการอยู่เนี่ย
ครับ ครับ
ไปตามหายางก่อน
หายางให้ได้อย่างอื่นไม่ต้อง
เพราะยางนี่เป็นสำคัญเลย
ไปดูที่ยางอยู่ไหน ครับ
คือมันได้สมมติผมตั้งสมมติฐานว่าถ้าเป็นคดีเนี่ยเราได้ยางมาแล้วเราส่งไปให้ที่
ครับ กองพิสูจน์หลักฐาน
ลาดกระบังก็ได้อาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญอย่างนี้นะ
ครับครับ
สมมติตำรวจเขาไม่ทำสมมติตำรวจเขางานเยอะใช่ไหม
ครับงานเยอะ
เราต้องหาผู้เชี่ยวชาญมาตรวจเอง
คนกลาง
เราส่งให้มิชลินตรวจเราส่งให้ลาดกระบังตรวจ
ครับ
แล้วเขาตรวจแล้วเขาบอกว่าเกิดมาจาก
การกรีด
การกรีดจากของมีคม แล้วเอาตอนนี้ก่อนนะแล้วแต่มันไม่มีใครเห็นไงว่าใครกรีดถูกไหมแล้วไปเห็นว่าตำรวจท่านหนึ่งเนี่ยมีคัตเตอร์ติดอยู่เนี่ย
ครับ ครับ แล้วก็ไปนั่งดมล้ออยู่
พอ ไปอยู่มุดดูอะไรสักอย่างเนี่ย ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย
ครับ
อันนี้เอาผิดได้ไหมถ้าถึงศาล
ถ้าพูดกันในแง่หลักกฎหมายนะไม่ได้ว่าเขาผิดถูกนะโอกาสติดคุกสูง
ครับ เพราะมันคิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้ถูกไหม
ก็เวลามันเกิดระเบิดเนี่ยคนนี้ใกล้ชิดเหตุการณ์เนี่ย
แล้วตัวเองดันมีคัตเตอร์ด้วย
นะครับนะ แล้วตัวเองจะไปตอบสังคมว่าตัวเองจะไปทำอะไรตรงนั้นเนี่ย ไปดมยางได้ไง
หา
ตำรวจยุทธ
ยาใต้ท้องรถ
คือยุทธวิธีอะไรมันไม่มีไงพวกดมยามดมล้อดมอะไรมันไม่มี
อ่ะ
มีแต่ดมกาว
<laughs> เพราะนั้นสรุปก็คือไปตามหายางเส้นนั้นก่อนไม่รู้อยู่หรือเปล่า
ฮะ ครับ ป่านนี้ก็ยกหูเลยยาวเรื่องกูเลยนะ
นะฮะคุยกับเคลียร์กันแล้ว
ผมว่างั้นนะก็ไม่เห็นนะตอนแรกๆจบเลยไหม
ตอนแรกจบเลย
จบเลยอย่าเลยขอเถอะ
วันต่อมาพอคนด่าเยอะๆฮึดสู้ใหม่
มาใหม่ สักพักเดี๋ยวก็จบเงียบไม่มีอะไร
เดี๋ยวรอ